สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นดราม่าอีกแล้วนะครับ ของทางหมอลำสาวเนาะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ หมอลำสาวจะว่ายังไง หลังพี่เมธีลาบานูนตอบแบบนี้ เรื่องเปิดรับบริจาค ปาดพี่น้องมันมีประเด็นอีหยังอีกเนาะบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมบอกสู่ฟังเด้อครับผมกะคือว่าแบบนี้เนาะครับ สดสดร้อนๆเลยนะครับทางเพจบำบัดความเผือก วี หนึ่ง นะครับ เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้นะครับ เพิ่นโพสต์ว่า อันนี้แค่สงสัยนะ ทำไมบัญชี ที่ได้รับเงินบริจาคถึงออกมาตอบแบบเดียวกันว่า ไม่ได้เปิดรับบริจาค มันต้องมีการคุยประสานงานกันก่อนอยู่แล้วไหมนะครับ ก่อนจะเอาบัญชีมาแปะ แต่พอมีคนไปถามกลับบอกว่า ไม่ได้มีการเปิดรับบริจาคงงนะ แอดแค่สงสัย เมธีที่มีคนไปถาม Facebook จริงปะเนี่ยนะครับ เป็นเฟซจริงหรือเปล่านะครับ จะไม่รู้ได้ไง แอดแปลกใจนะครับ ก็คือว่าง่ายๆพี่น้องนะครับ นอกจากทางบัญชีของทางพี่บินแล้วนะครับ หมอลำสาว เพิ่นยังได้ปักบัญชีนะครับ เลขบัญชีของทาง คุณเมธีอรุณ หรือว่าง่ายๆก็คือพี่เมธีนะครับ วงลาบานูนนั่นแหละครับ นักร้องนำวงลาบานูนนะครับ บัดที่นี่นะครับกันเลยมี เอฟ ซี นะครับ ไปคอมเมนต์ถามพี่เมธีลาบานูนนะครับ ในเพจของเพิ่นนะครับ เอฟ ซี เข้าไปคอมเมนต์ว่า พี่เปิดรับบริจาคหรือเปล่าคะ เห็นมีคนปักบัญชีพี่นะครับ แล้วทางพี่เมธีนะครับ พี่เมธีอรุณหรือว่าเมธีลาบานูนนะครับ เพิ่นมาตอบเองเลยครับ เพิ่นบอกว่า ไม่รับบริจาคครับนะครับ แล้ว เอฟ ซี ก็เลยบอกเพิ่นว่า เห็นนักร้องหมอลำคู่รัก เอาเลขบัญชีพี่ไปปักรับบริจาคค่ะนะครับ หลังจากนั้นพี่เมธีบอกว่าขอลิงก์หน่อยครับนะครับ ก็คือบอกง่ายๆเพิ่นก็บ่รู้เรื่องนะครับว่า เพิ่นบ่ได้เปิดรับบริจาคประมาณนี้ แต่ประเด็นนะครับ เอฟ ซี อ่าขอไปครับ ทางเพจบำบัดความเผือกนะครับ เพิ่นสงสัยว่าสรุปแล้ว เป็นพี่เมธีตัวจริงหรือเปล่า ถ้าเป็นตัวจริงเพิ่นคือบ่รู้จักนะครับ เพิ่นคือบอกว่าเพิ่นบ่ได้เปิดรับบริจาค แล้วทางหมอลำสาวคือได้เอาบัญชีเพิ่นมาปัก นะครับ เปิดรับบริจาคประมาณนี้พี่น้อง แต่ว่า อาจสิวุ่นๆไวๆอาจสิงงแน่แม่นบ่ครับนะครับผมแต่ว่าก็ต้องรอทางหมอลำสาวชี้แจงอีกเที่ยนึงนะครับสรุปแล้วมีการสื่อสารกันผิดพลาดอีกหรือเปล่านะครับทางพี่เมธีถึงได้บอกว่าผมไม่ได้เปิดรับบริจาคนะครับแต่หมอลำสาวเอาซื้อเอาเลขบัญชีเพิ่นมาปักนะครับเพื่อให้ เอฟ ซี บริจาคนะครับแต่ต้องบอกก่อนเด้อพี่น้องว่าทางหมอลำสาวเพิ่นก็มีเจตนาดีนะครับที่อยากสิช่วยเหลือนะครับให้คุณให้ เอฟ ซี นะครับได้บริจาคช่วยเหลือน้ำท่วมแต่ว่าเพิ่นเอาบัญชีของทางคนอื่นมาปัก แต่เจ้าของบัญชีเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ได้เปิดรับบริจาคนะครับมันก็เลยมีดราม่ามีปัญหาตามมาประมาณนี้นะครับถ้าหากว่าทางหมอลำสาวเพิ่นมีการชี้แจงหรือว่ามีการเว้าถึงประเด็นนี้จังใดนะครับถ้ามีการอัปเดตจังใดเดี๋ยวผมเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังอีกเทื่อนึงนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ